ถ้าฝั่งนี้ได้อะไรก็ต้องทำโทษฝั่งนู้น
ค่ะ
หนึ่ง
สอง
สอง
เปิดครับ
อ้าว
เออมองอะไรอ่ะ
อ่า
มองอะไรอ่ะ
ไม่เดี๋ยว
มองเลย
เอ๊ะพี่จะทำโทษใช่ไหม
ได้ทำโทษฮะ
ใช่
ว้า
เขาก็ได้ทำโทษเราเหมือนกัน
ใช่
มีความสุขจังเลยวะ ถ้าผมเปลี่ยนคนให้ผมเปลี่ยนคนมาให้เขาทำโทษแทนได้ไหม
ได้แล้วแต่พี่
โอ้ ได้ได้ได้ด้วยเนี่ยคุณหน่องครับช่วยเป็นธุระแทนผมที
โอ้
ให้พี่โหน่งเป็นคนไปทำโทษ
เออทำโทษครับ
อ่าแล้วแต่
เอาแล้วเกี่ยวเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย
เขาให้ผมมาทำแทนโดนทำโทษแทนแล้วก็ทำโทษคุณเท่งแทน
อ่า
ตะกแตน
ตะกแตน
ทำแทนไม่ได้
ทำแทนไม่ได้ เชิญฮะ ทำโทษยังเนี่ย โอ้ยมันใช่นิสัยคุณเหรอเนี่ย
ทำแค่นี้
แค่นี้ครับ
ทำแค่นี้เห็นไหมจิตใจดีเอาตาคุณบ้างแล้ว
เพราะว่าผมเนี่ยถ้าทำน้อยเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าถึงตาเขาเนี่ยเขาไม่น้อยกับผมแน่
ครับให้เล่นสองครั้งนะไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งเดียวแล้วจบนะ
รู้แล้วไงแต่ทีเนี้ยน้ำซีเนี่ย
เอออ่ะ พอแล้วนะ
แตะแตะ แตะแตะแตะ โอ้ ไอ้ไอ้แท่งเอ้าหนีอ่ะ
จบจบแล้ว
งั้นเดี๋ยวตามผมผมหนีนะครับ
ไม่ก็ทำทีเดียว ไม่ได้ทำทีเดียวก็พอแล้วเมื่อกี้คุณทำหลายครั้งอ่ะ
เออ
ไม่รู้ตามผมผมหนีแบบนี้เลยพอชนะห้าครั้งนี่คือจบเลย
จบเลย
พูดยังไง
สี่พยานนะ
อ่าหมายถึงว่าห้าครั้งแล้วก็โบ๊ะเลย
ห้าครั้งแล้ว
ก็ทิศเนี่ยนะพอแพ้ครั้งกระโบะแพ้ครั้งกระโบะเลย
ห้าครั้งนี่คือหนึ่งครั้งถ้าแพ้แล้วโบ๊ะ
อ่ะ
โบ๊ะเลยอ่ะ
ใช่
สองสามสี่ห้าอ่ะห้าโบ๊ะอ่ะมา
โบ๊ะ อ่ะ
ค่ะ
อ่ะพร้อม
ไหวเลยนะ
อืม
หนึ่งสองสาม
อ้าว
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
อ้าวโอ้โห อ้าวโอ้โหดวงจริงๆไหม อ้าวโอ้โหดวง
ทีทีแก้ตัวทีที
แก้ตัว
เออเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
เมื่อกี้มึงบอกมึงบอกห้าครั้ง
มันเกินห้าแล้ว
มันครบแล้วมันจบแล้ว
มันเกินห้าแล้ว
ไอ้บ้ามึงสี่
ห้า
ห้าไปแล้ว
มึงบ้าป่ะเนี่ย
เอาพี่โหน่งชนะนะครับ